โอเค วันนี้จะมาทำการ first mod นะครับ ก็คือ โมครั้งแรกกับเจ้า Nightster 975 นะครับ อุปกรณ์ในวันนี้นะครับ ประแจเบอร์ 13 ครับ แล้วก็ถุงพลาสติกครับ เพื่อกันรอยที่จะเกิดขึ้น บนหัวน็อตเนาะ เราจะทำอย่างนี้กับทั้งรถของตัวเองแล้วก็รถของลูกค้านะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราต้องไขเจ้าตัวนี้ครับ ซึ่งจะเป็นเบอร์ 13 ออกมาแล้ว จะทำการกลับด้านมันนะครับ เพียงเท่านี้แหละกระจกก็จะอยู่ใต้แฮนด์ละใส่แหวนกลับเหมือนเดิมนะครับ ก็ระหว่างนั้นก็ทำการขับไปเลยทีเดียว เมื่อทำการติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ก็พยายามหามุมที่มันจะแขนไม่บังไม่ติดข้อมือเอามุมมองก็จะได้ประมาณนี้ ก็แปลกตาขึ้นไปนะครับ ดูคาเฟ่คาเฟ่หน่อย